สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศรีฆาเด็งนะครับ เรามากินอาหารพื้นเมืองพื้นบ้านนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เมนูยอดฮิตข้าวเหนียวเหลืองกับไก่ย่างนะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือข้าวยำสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมข้าวเหนียวเหลืองก่อนเลยนะครับนะใช้มือนะครับ มีน้ำจิ้มด้วยนะครับ บิสมิลลาห์ ไก่นะครับ
อร่อยไหม อร่อยไหมลูก
อร่อย ถึงเครื่อง ข้าวเหนียวนุ่มอร่อยมากนะครับ ใครผ่านมาทางยี่งอแล้วแวะมาได้เลยนะครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับที่ไม่ควรพลาด ข้าวยำสมุนไพรนะ
เดี๋ยวเจ๊ทำให้ครับ
เครื่องนี้แบบจัดเต็มเลยนะครับนะทุกอย่าง
กระบอกอร่อยมาก
บูดูเนี่ยถึงเครื่องหอมเครื่องเทศมาก แล้วก็เครื่องเทศผักเครื่องเคียงต่างๆเนี่ย ครบรสเลยนะครับ ใครผ่านมายี่งอนะครับ แวะมานะครับและศรีฆาเด็งนะครับ อยู่ที่ยี่งอนะครับ อาหารอร่อยแล้วก็มีหลากหลายให้ดูเกี่ยวข้องกับของโบราณต่างๆนะครับ ได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามาที่ศรีฆาเด็งนะครับ ศรีฆาเด็งศูนย์ธรรมชาติบำบัดมรดกทางวัฒนธรรม อร่อยทุกอย่าง